เปิดร้านมัจฉากาชาดจังหวัดนครนายกประจำปี 2567 เพื่อจัดหาทุนไปใช้ในภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ ผู้ประสบภัย ให้การสังคมสงเคราะห์ และช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อน ที่ลานข้างศาลากลางจังหวัดนครนายก จังหวัดนครนายกร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก เปิดร้านมัจฉากาชาดจังหวัดนครนายก โดยมีนายสุภกิณห์ แวงชิน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานเปิดงาน นางฐติติรัตน์ แวงชิน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายกได้กล่าวรายงาน ภายในงานของดีนครนายก มรดกธรรมชาติ ประจำปี 2567 โดยสมาชิกเหล่ากาชาดพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเครือข่ายภาคประชาชน นักท่องเที่ยวให้ความสนใจร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ ผู้ประสบภัย ให้การสังคมสงเคราะห์ และช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในสังคม ในการออกร้านมัจฉากาชาดประจำปี 2567 โดยความร่วมมือจากผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่จังหวัดนครนายกและใกล้เคียง ได้นำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ นำมามอบให้กับเหล่ากาชาดเพื่อเป็นของขวัญในการจับฉลากกันเป็นจำนวนมาก โดยในงานของดีนครนายกมรดกธรรมชาติ ประจำปี 2567 กำหนดจัดงานตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 17 มีนาคม 2567 ภายในงานจะมีสินค้าทางการเกษตรตามฤดูกาลมาจำหน่ายสินค้าโอท็อปและสินค้าการเกษตรตามฤดูกาลจากอำเภอต่างๆ มาจำหน่ายกันอย่างแพร่หลาย ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้แวะชมและชิมอาหารและสินค้าของดีจังหวัดนครนายกที่มีจำหน่ายในงานเป็นจำนวนมากค่ะ สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน